อีเป๋อหรือแม่เป๋อมหาเสน่ห์ สุดยอดเครื่องรางมหาเสน่ห์ เรียกคนรักกลับมา ทำให้แฟนกลับมารัก เครื่องรางความรักของขลังโชคลาภ ค้าขายดี เรียกลูกค้า เรียกเงินทอง แม่เป๋อมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่สมัยปู่ย่ามาจนถึงปัจจุบัน เป็นไสยศาสตร์มหาเสน่ห์ของเขมร ผู้คนทั้งชายและหญิงที่มีความเชื่อในเครื่องรางมหาเสน่ห์ของเขมร มักบูชาแม่เป๋อ ใช้ให้เป็นอิทธิคุณกับตนเองทางด้านเสน่ห์ เรื่องความรัก เรื่องแฟน ใช้ผูกดวงคู่รัก สะกดจิตสะกดใจ มัดใจคนรักให้อยู่ ให้รักให้หลง ทำให้คนรักอยู่ในการควบคุม รักเดียวใจเดียว บูชาพกพาติดตัวไปไหนมาไหนด้วย ก็จะเป็นที่รักใคร่ เป็นมหาเสน่ห์รอบด้าน เป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามให้มารักมาหลง มีคนเข้ามารักมาชอบ อยากใกล้ชิด เกิดอารมณ์รัก ปรารถนาที่จะเสพสม เกิดความลุ่มหลง หรือจะใช้ด้านโชคลาภ เสี่ยงดวงเจรจาค้าขาย เรียกลูกค้า เรียกเงินทอง ก็ใช้ได้ใช้ดี ไม่มีผิดหวัง